ที่ป่าช้าแล้วก็หน้าบ้านน่ะคือแกใช่ไหม
คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมต่างหากต้องถามคุณ คุณเมย์มาทำอะไรที่บ้านเฮียจาง คุณสองคนสนิทกันด้วยเหรอครับ
อ่ะโชว์ หรือฟังอ้วนนะ
ฟังอะไรเฮีย ผมได้ยินหมดแล้ว นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ ฮะ คุณเมย์ คุณกำลังหาศพใคร
แกไม่ควรรู้เรื่องนี้
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
สิ่งที่คุณกำลังจะทำ มันคือสิ่งไม่ดีใช่ไหม คุณถึงต้องปิดบังผมอ่ะ
เชื่อใจเมย์นะคะ
เชื่อใจเหรอ คุณจะหวังให้ผมเชื่อใจคุณเนี่ยนะ เมื่อกี้คุณเพิ่งพูดเรื่องหาศพ กล้าเอาปืนมาจ่อผม จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังจะทำอะไร ผมถามคุณจริงๆอะคุณเมย์ คุณเห็นผมเป็นตัวอะไรกันแน่
พวกมันทำร้ายเมย์ก่อน มันก็แค่ต้องชดใช้ ชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำ
ถ้าเขาทำร้ายคุณจริง ทำไมคุณไม่แจ้งตำรวจ คุณจะทำแบบนี้ทำไม
ตำรวจ คุณเชื่อเหรอ ว่าในประเทศนี้ตำรวจจะเอาความยุติธรรมมาให้เราได้อะ เรื่องนี้คุณต้องห้ามบอกใครนะ รวมถึงอาม่าด้วย
ผมเคยคิดว่าคุณ เป็นคนจริงใจ ไม่คิดทำร้ายใคร จนถึงตอนนี้ผมคงต้องทบทวนตัวเองใหม่ ผมอาจจะยังรู้จักคุณไม่ดีพอ ตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าผม เขาเป็นคนยังไงกันแน่
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะได้รักใครไม่ดีพอจะยืนข้างเธอคนนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงตัวฉันที่ไม่มีวันได้รักเธอ เข้าใจสักเธอว่ามันคือรักที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉัน